สมาชิก Honda City ค่ะ เดินทางมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ ด้วยอาการของโรคประจำตัวค่ะ นั่นก็คือเกียร์กระตุกเกียร์วืด เกียร์เปลี่ยนยากนะคะ โดยเบื้องต้นมีการตรวจสอบในส่วนของน้ำมันเกียร์ค่ะ นอกจากมีการซ่อมบำรุงแล้วนะคะ จะต้องมีการบำรุงรักษาระบบเครื่องยนต์ด้วยสารเสริมประสิทธิภาพค่ะ ผลิตภัณฑ์จากสใหญ่ยนต์จูนนิ่งสำหรับ Honda City คันนี้นะคะ จะต้องมีการตรวจเช็คกองเกียร์นอกค่ะ เมื่อพบว่าอยู่ในสภาพที่ไม่เหมาะแก่การใช้งานแล้วนะคะ จึงทำการเปลี่ยนกองเกียร์นอกใหม่ค่ะ เพราะว่ากองเกียร์นะคะ มีหน้าที่ดักจับสิ่งสกปรกค่ะ ที่จะทำให้เข้าไปสู่น้ำมันเกียร์ได้นะคะ ถ้าปล่อยไว้นานจนเกินไปสกปรกมากจนเกินไปนะคะ สิ่งสกปรกที่ตกค้างนะคะ จะไหลกลับเข้าระบบเกียร์เหมือนเดิมค่ะทำให้อายุการทำงานสั้นลง มีการตรวจสอบคอยหัวเทียนนะคะ หรือว่าคอยจุดระเบิดค่ะเพื่อสังเกตอาการผิดปกติจากอาการของรถยนต์นะคะสำหรับรถยนต์ที่มีอาการผิดปกติ
สวัสดีครับพี่น้อง
ตรวจสอบบ่อยๆ อย่างสม่ำเสมอนะคะ การตรวจเช็คคอยหัวเทียน เพื่อให้รู้ว่าคอยไฟรั่วหรือชำรุดหรือเปล่านะคะ และยังสามารถจ่ายไฟได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอยู่หรือไม่ ถ้าพบอาการดังกล่าวนะคะทีมช่างก็จะทำการซ่อมบำรุงในส่วนนั้นทันทีค่ะ
ระยะกระโดดประมาณนิ้วหนึ่ง แต่นี้มันจะมาจุดระเบิดในห้องสันดาป มันจุดระเบิดข้างนอก
อ๋อ
ใช่คราวนี้ ข้างล่างไอ้ข้างในรถอ่ะมันจุดบ้างไม่จุดบ้างรถก็เลยมีอาการสั่นเขย่า
วูบมีมีวูบหน่อยๆแต่รอบไม่ถึงตกเยอะนะไม่ตกเยอะเท่าไหร่เคยเคยมีวูบ
วูบอ่า พอเปิดเครื่องเปิดอ่าเปิด โอ้ เปิดนานนี้หน่อย รั่วไหมรั่ว
สองตัวเลยเหรอ
แล้วก็มีการถอดล้างทำความสะอาดปีกผีเสื้อนะคะ เนื่องจากมีคราบเขม่ายางเหนียวนะคะ เกาะที่ลิ้นปีกผีเสื้อนะคะทำให้การเปิดปิดรับอากาศนะคะ ไม่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็เกิดสิ่งสกปรกสะสมค่ะ ล้างทำความสะอาดสมองเกียร์ออโต้ชุดบนค่ะ คือการแยกเกียร์เอาไฮดรอลิกวาล์วบอดี้ออกมาล้างทำความสะอาดนะคะ ปะเก็นและซีลโอริงจะต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด เพราะว่ารถที่มีอายุการใช้งานนานๆนะคะ ของเก่าอาจจะเสื่อมสภาพหรือว่าชำรุดได้ค่ะ สมองเกียร์นะคะ มีหน้าที่ในการควบคุมทางเดินของน้ำมันเกียร์ โดยมีโซลินอยด์ควบคุม และยังเป็นตัวสั่งในการสับเกียร์ ลักษณะทางเดินของน้ำมันเกียร์นะคะ มีลักษณะทางเดินคล้ายกับเขาวงกตค่ะ และยังสามารถสร้างแรงบิดให้กับเกียร์ได้ด้วยค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็ทำการประกอบชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่ถอดออกมาล้างทำความสะอาดนะคะ เพื่อให้ระบบเครื่องยนต์สมบูรณ์นะคะ พร้อมที่จะทดสอบระบบเครื่องยนต์ค่ะบำรุงรักษาระบบเครื่องยนต์ค่ะ ด้วย วี ที วัน Super Treatment ช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์ค่ะ ปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ สามารถใช้ได้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล สารเคลือบเกียร์ออโต้ค่ะ ช่วยลดการสึกหรอของระบบเกียร์นะคะ ช่วยแก้ปัญหาเกียร์กระตุก แก้ปัญหาเกียร์ไม่เข้า เกียร์วืดค่ะ การเลือกใช้น้ำมันหล่อลื่นสำหรับเกียร์แต่ละรุ่นของรถยนต์นะคะ สิ่งที่ควรระวังก็คือต้องเลือกใช้น้ำมันให้ถูกประเภทนะคะ เพื่อที่ระบบเกียร์จะได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และไม่เกิดความเสียหายต่อระบบเกียร์ค่ะ เสร็จขั้นตอนในการซ่อมและบำรุงรักษานะคะ เดี๋ยวเราไปทดสอบขับภาคสนามกับท่านสมาชิกกันค่ะ
ครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ครับ ตอนนี้มาทดสอบขับภาคสนามนะครับกับ Honda City เดี๋ยวต้องสอบถามชื่อสมาชิกนะครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อหนุ่ยครับ
พี่หนุ่ย
ครับผม
อันนี้มาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
อ่างทองครับผม
อ่างทอง รถคันนี้มีอาการยังไงครับ ถึงมาที่นี่
ก็มีอาการเกียร์กระตุก
ครับ
ครับแล้วก็เร่งไม่เร่งเร่งไม่ขึ้นอะเหมือนเกียร์วืดอะครับ
อ่า
ประมาณเนี้ย
มีอาการหลักๆ คือเกียร์กระตุก เกียร์วืด
ใช่ครับครับมันมัน
เร่งไม่ขึ้นด้วย
มันมันมันไม่ยอมสับเกียร์มันเหมือนรอบรอบสูงอะมันไม่ยอมสับเกียร์ให้
อ๋อ ก็คือลากลากไปเกียร์เดียวเลย ก็จะเปลี่ยนก็
ใช่ครับ
ใช้เวลา
ใช่ครับ ไม่เปลี่ยนด้วยค้างอยู่กัน <laughs> แล้วตอนมันเพิ่งมาดีขึ้นครับ
<laughs> ครับ อืม เป็นมานานไหมครับอาการนี้
ก็เป็นเมื่อวานเพิ่งเป็นเมื่อวานนี้แล้วก็มาทำเลย
อ๋อ
ครับ
ทำไมถึงมาใหญ่ยนต์ครับ
ก็ดูตามมาจาก YouTube เหมือนกัน
ดูมานานไหมครับ
ดูเมื่อวานพอรถเป็นแล้วก็ search YouTube ดูแล้วก็เห็น
คือ <laughs> โอ้โหนะครับ
ชื่อร้านแล้วก็มาเลย
คือ search ปุ๊บ
ครับ
ดูไม่กี่คลิปเลย
ครับ
มาเลย
ครับ
โอ้โห มั่นใจนะครับ จากอ่างทองมาถึงตาคี
ครับ
นครสวรรค์นะครับ
ร้อยโล
ร้อยโลเอง
<laughs> ร้อยโล
นะครับ ก็ถือว่าไม่ <laughs> ก็ถือว่าอยาก
อยาก
อาการนี้มันมันอยากจะให้หายเนาะ
ครับ อยากให้จบ
นะครับ เพราะว่า มันเป็นโรคประจำตัวนะครับสำหรับ Honda City นะครับ
ครับผม
แล้วก็ Honda อ่ารุ่นอื่นๆด้วย
ครับ
อ่าได้ดูน้ำมันเกียร์ครับเมื่อเช้านี้
ก็ดูครับ
เคยเปลี่ยนถ่ายไหมครับปกติ
เปลี่ยนปกติครับประมาณสองหมื่นโลสองหมื่นโลถ่าย
กี่หมื่นโล สองอ๋อสองหมื่นโลถ่าย
ครับผม
แต่เมื่อเช้านี้ดูดออกมา
ด
เป็นไงสีดำเพราะว่าอะไรครับ น้ำมันเกียร์นะครับ ที่มันยังค้างอยู่ภายใน torque converter นะครับ ถ้าเปลี่ยนถ่ายธรรมดาเนี่ย มันจะออกได้เพียงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ำอืม
นะครับ น้ำมันเก่าเนี่ยมันยังค้างอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอใส่เติมน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายธรรมดาเนี่ยมันก็ไปผสมกับน้ำมันเดิมที่มีความเข้มกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่
ครับ
นะครับ ดูดน้ำมันเกียร์มา มันก็ยัง มีสีที่เข้มนะครับ แต่ว่าอาการหลักๆที่เป็นอย่างนี้เป็นระบบเครื่องยนต์ด้วย
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ไปตรวจสอบระบบเครื่องยนต์คอยหัวเทียนนะครับ ปีกผีเสื้อแล้วก็สมองเกียร์ เป็นไงครับคอย
คอยคอยรั่ว <laughs> สี่ตัวเลย
รั่วกี่ตัวครับ <laughs> ตอนแรกทำการซ่อมไป
ไม่หาย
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 นะครับ ต้องทำการเปลี่ยนใหม่มือหนึ่งเลย
ครับ
นะครับ ไปนอนๆ
โดนไป
<laughs> นอๆเบาตัวเลย
เบาตัวเหมือนกัน
นะครับ แต่ว่ามันอยู่ได้นาน
ครับผม
แน่ๆ นะครับ อันนี้ก็ เปลี่ยนไปใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คืออุปกรณ์ใหม่ของใหม่
ครับ
ก็จะช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็มีการล้างสมองเกียร์นะครับเป็นตัวที่สั่งการการสับเกียร์เนี่ย
ครับผม
อันนี้คือสาเหตุของเกียร์วืด นะครับ เพราะว่าอาจจะเกิด โอลิงแข็งตัว นะครับ เกิดขึ้นได้อย่างนี้เปลี่ยนประเก็นโอลิงชุดใหม่ไปแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่าย น้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปด้วย
ครับ
นะครับ แล้วก็เติมสารเสริมประสิทธิภาพเป็น วี ที วัน เครื่องเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เคลือบเกียร์ออโต้ไปนะครับ จะอยู่ใน ระยะเวลาประมาณ สามหมื่น โล
อืม
นะครับ ก็เปลี่ยนถ่ายสักรอบหนึ่งนะครับ น้ำมันเครื่องก็คือ อ่า เปลี่ยนถ่ายสาม สามครั้งใช่ไหมหมื่นโล
ใช่ครับหมื่นโลไทย
นะครับก็เติม วี ที วัน ไปสัก ขวดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือคำแนะนำ เป็นไงครับมาทดลองขับ
ก็
อาการ
อาการนั้นก็หายไปแล้ว <laughs> ดีขึ้นครับขี่ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นไหมครับ อาการ
ลื่นขึ้น smooth ขึ้น
อ๋อลื่นขึ้นการเปลี่ยนเกียร์นะครับ
ครับ ไวขึ้นเปลี่ยนไวขึ้นครับ
ไวขึ้นด้วยราบลื่นขึ้นนะครับ
ตอนแรกมันจะหน่วงๆหน่อยมันจะลากยาวๆกว่าจะเปลี่ยนนานนานหน่อย
ครับ อืม อืม
ลากลึกกว่าจะเปลี่ยน
ครับ
ครับ พอทำไปก็ดีขึ้น
ก็ ดีขึ้นเลย
สับไวขึ้นครับ
ครับครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าครับเนี่ย
ก็คุ้มครับมาไกล
มาที่นี่
<laughs> คุ้มอยู่
นะครับ ก็อาการนี้ต้องดูแลรักษาเนาะ
ครับผม
นะครับ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นอาการที่ เป็นแล้วแก้หายได้นะครับสำหรับ Honda City คันนี้ อยากฝากอะไรถึงสมาชิกครับที่ใช้รถรุ่นนี้แล้วก็มีปัญหาเดียวกัน
ก็ถ้าใครเจอปัญหาคล้ายๆกันก็ลองให้เข้ามาดูที่ร้านนี้ได้ครับ
อืม ครับ
ถ้าที่อื่นแก้ไม่จบก็ที่นี่รับจบ
ครับ ก็ แนะนำนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับ ที่มีปัญหาเดียวกันก็ดูทาง YouTube ครับ
ครับ
เป็น วิทยาทานนะครับ หรือว่าแนวทางในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ หรือว่าถ้ายังมีปัญหา อีกนะ ก็เดินทางมาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ตอนนี้ก็เปิดบริการทุกวันนะครับ สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ แล้วก็ฝากสารสารเสริมประสิทธิภาพไว้ด้วยครับ สามารถสั่งซื้อ ผ่านทุกช่องทางนะครับ ผ่าน ไลน์ แอด Shopee นะครับ ทาง Facebook นะครับ แล้วก็เดี๋ยวส่งสมาชิกคันนี้กลับบ้านแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง
ครับ
YouTube ครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ